นี่นะคะท็อปปิ้งของเด็กๆอย่าใส่เยอะใส่นิดเดียวก่อนทีละนิดทีละนิดค่ะ
กระต่ายเสร็จแล้วน่ารัก
อ้าวของพี่กันเสร็จแล้ว
กระต่าย
อ่าน้องรักพอแล้วน้องรักพอแล้วใส่ทีละนิดค่ะลูกพอแล้ว
กระต่าย น่ารัก
อ่าใส่อะไรอีกคะ
ใช่
เอาเอาช้อนของใครของมันช้อนเอาวางไว้เหมือนเดิม อ่า
เออฉัน
ใส่อะไร ใส่ดาว
ใช่
อ่า
ด้วย ใช่
ใส่อะไรอีก
ใช่ เจนดี้ด้วย
candy candy หยิบเอานะคะห้ามเอาอันเปียกใส่นะ การจะตักน้ำแข็งใส่
ด้วย
ไม่ต้องกลัว การใส่ เอาดันไปอ่าปิด ไม่ต้อง เดี๋ยวก่อนอันนี้ใส่ อ่าแล้วค่อยกดสวิตช์อ่าพี่กันกดสวิตช์ แค่นี้เองอ่ะ <laughs> อ้าวได้น้ำแข็งละเด็กๆก็เอาเอาถ้วยของเด็กๆมาเอาถ้วยของเด็กๆมาตักน้ำแข็งใส่อ่าน้องรับไปเอาเลย นี่ปิดปิดสวิตช์แล้วค่ะมามีปิดสวิตช์ละ
แล้วนี่ฉันของใครอ่ะมันแตกมันไม่ดีแล้วแม่จะเอาทิ้ง
นี่ อ้าว อ้าว ว้าย อันนี้ไม่ดีแล้วลูก เอาเอาถ้วยของน้องมาแม่ตักน้ำแข็งใส่ให้พี่การเอาช้อนใบใหญ่นั่นกับลูก อันนี้เลยแม่ตักให้นี่ช้อนใบใหญ่นี่เลย เอาของน้องรักมาเลย
เพราะว่าเราจะใส่กระเป๋า เอาช้อนมาแตกได้ไหม
ได้ นี่อยู่ข้างพี่กันเลย
เออข้างกัน
อ่าแม่ช้อนให้
มันไม่เห็นได้เลยอ่ะ
อ่า เดี๋ยวสิอันนี้เนาะหนูต้องมาตักนี่ตักน้ำแข็งใส่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะมา เอาละมาอยู่ข้างพี่กันนี่ลูก เดินอ้อมมาเอาใส่ให้เต็มต้องใส่นี้ให้เต็มก่อน นี้ให้เต็ม
แม่จ๋าสอบมาหน่อยได้ไหม
อ่าอ่าน้องรักเอาเนาะ
ให้เย็นๆ
อ่ะตักใส่ให้เต็มก่อนน้องรักต้องต้องใส่ในถ้วยนี้ก่อน
แม่กระต่ายพัง
<laughs>
ง่า ง่า
<laughs> ดูกระต่ายพี่กัน
ง่า
เอาน้องรักใส่อันนี้
ง่า กระต่ายพัง
มาแม่ช่วยแม่ช่วย
ง่า กระต่าย ไม่นะเจ้ากระต่าย
ถ้าถ้ามาอย่างนั้นเอาเป็นสามเหลี่ยมง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะ อ่าน้องรักทำ
ง่า ตอนเนี้ย
อ่าน้องรักคว่ำเลย
แม่หนูแต่งหน้ามันก่อน
อ่าน้องรักเอาคว่ำใส่เลย
โอเค
โอเค เอากระต่ายคว่ำใส่ข้างบนเลย ทำได้ไหม อ่าคว่ำตรงนี้ อ้าวของน้องรักเป็นไร
เป็นน้องแมว
น้องแม่ยกขึ้น นี่เป็นน้องแม่อ่าไปใส่อันนั้นก่อนสิลูกอย่าเพิ่งใส่นม ไปราดน้ำ น้ำอะไรนะ
น้ำรส น้ำเชื่อม
น้ำเฮบูบอย
หนูไม่ใส่
อ๋อพี่กันไม่ใส่เฮบูบอย
หนูไม่ค่อยชอบใส่
เทเลย อุ้ย <laughs> ใส่อีกใส่อีก
แก้น้องหมีเหรอ พี่ก็อยากทำนะ เสร็จจังเลยเสร็จจัง
อืม
โอ้โหสวยจัง หมีแดง
หมีแดง
หนูชอบ นี่โอ้ย
โอ้โห
เฮบูบู
อาเช็ดให้อยู่
เฮบูโอ้ย
อ้าว มีท็อปปิ้งของเด็กๆเยอะเลย เด็กๆจะใส่อะไรบ้าง
ไม่ชอบ
มีดาว มีอะไรอีก มีการเปิดเลย นี่ใช้ช้อนตักนะคะ นี่น้องรักตักนี้ใส่ได้
นะเอาอันนี้
อ๋อ ไม่ใส่นะ ตักใส่ อันนั้นของน้องเปียกเปียกช้อนเปียกใช้ไม่ได้ อย่าใส่เยอะใส่นิดเดียวก่อนทีละนิดทีละนิดค่ะ
กระต่ายเสร็จแล้ว
อ้าวของพี่การเสร็จแล้ว
กระต่าย
อ่าน้องรักพอแล้วน้องรักพอแล้วใส่ทีละนิดค่ะลูกพอแล้ว
กระต่าย น่ารัก
อ่าใส่อะไรอีกคะ
ใช่
เอาเอาช้อนของใครของมันช้อนเอาวางไว้เหมือนเดิม อ่า
ไปช้อน
ใส่อะไร ใส่ดาว อ้าว ใส่อะไรอีก
แคนดี้ด้วย
แคนดี้ แคนดี้หยิบเอานะคะ ห้ามเอาอันเปียกใส่นะ อ้าว สวยหรือยังไหนขอดูหน่อย เสร็จหรือยัง
อ้าวกระต่ายตาตก
น้องช้อนช้อนเอาไว้ให้ถูก ค่ะ ถูกต้องค่ะ เอาไว้ไม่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 เฮ้ย ไหนดูของเด็กๆสิ ชิมสิสำเร็จหรือยัง
นี่ กระต่า
เป็นกระต่าย
ย
น้องรักใส่อะไรอีก
นี่
ไหน
นม
ไหนโชว์หน่อย ใส่นมหรือยัง อ๋อ พี่แก้นเปิดนมให้น้องหน่อย ว้าว เอาขึ้นเลย บีบขึ้นเลย ว้าว ของน้องรัก โอ้โห น้ำแข็งใส อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนมาก เด็กๆก็ทำกินเองนะคะ นี่ ใครอยากชิมฝีมือน้องรักกันปันรัก มาชิมได้เลยวันนี้ ฟรีๆเลย
สิบบาท
อาชิม โอ้ สิบบาทเลยเหรอ
โตกัน
ชิมดูสิคะ อร่อยไหมลูก อาชิมสิคะ อร่อยไหม เย็นชื่นใจไหม น้องรักชิมสิคะ เอากินแต่ท็อปปิ้งอย่างเดียวเลยทีเนี้ย สนุกกับเจ้าท็อปปิ้งเลย